การทำตัวหนังสือในรูปภาพให้กลายเป็นข้อความที่สามารถแก้ไขได้ หรือที่เรียกว่า โอ ซี อาร์ ก็มีด้วยกันหลายวิธี ทั้งแบบฟรีแล้วก็เสียเงินนะครับ แบบฟรีก็อย่างเช่นเว็บ Google หรือโปรแกรม ไลน์ นะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของวิธีการทำ โอ ซี อาร์ ด้วยเว็บ Google นะครับ ก็เข้ามาที่เว็บ Google แล้วก็มาที่ค้นหาจากภาพ ก็จะเป็นการแปลงตัวหนังสือด้วยฟีเจอร์ Google Lens นะครับ เราก็ไปเอารูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากการสแกนหรือจากการถ่ายรูปก็ตาม จากนั้นก็เลือกมาที่ข้อความ แล้วก็เลือกตรงข้อความในส่วนที่เราต้องการจะนำมาใช้นะครับ เลือกเสร็จแล้วก็เลือกคัดลอก นะครับ ลองเปรียบเทียบดู จะเห็นได้ว่าตัว Google Lens สามารถที่จะทำ โอ ซี อาร์ ถอดข้อความตัวหนังสือภาษาไทยออกมาได้ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเกือบจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก็ทีนี้ในส่วนของ อ่า การที่จะถอดได้สมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพความคมชัดของต้นฉบับด้วย แต่ว่าก็จะมีจุดที่เป็นปัญหาของเรื่องภาษาไทย นะครับ ก็คือในส่วนของภาษาไทยเนี่ยเราจะเว้นวรรคกันด้วย ประโยค แต่ไม่ได้เว้นวรรคที่คำ ดังนั้นเนี่ยเวลาในตอนที่ มีการตัดขึ้นบรรทัดใหม่ แต่อยู่ในย่อหน้าเดียวกันเนี่ยก็อย่างตัวอย่างนะครับ อายุประมาณ สามสิบ ปี มันจะเป็นประโยคเดียวกันที่จะต่อเนื่องกันนะครับ แต่ว่าด้วยความที่โปรแกรม โอ ซี อาร์ เนี่ยมันไม่รู้ว่ามันจะต้อง ติดกันหรือเว้น ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะเว้นให้ตลอด นะครับ บรรทัดถัดมานะครับ ก่อนหน้านั้นด้วย ก่อนหน้านั้นด้วย ตรงนี้เป็นปัญหาของการ ทำ โอ ซี อาร์ ภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมตัวไหนก็ตามนะครับ ก็จะมีปัญหาตรงนี้อยู่ด้วยกันทั้งนั้น ทีนี้จะเห็นได้ว่าการใช้ Google Lens เพื่อ แปลงตัวหนังสือให้เป็นข้อความเนี่ยทำได้ง่ายและสะดวกก็จริง แต่กรณีที่ถ้าเรามีไฟล์เอกสารจำนวนเยอะมากๆ หลายสิบหน้า หลายร้อยหน้าเนี่ยให้มานั่งก๊อป แปะ ทีละหน้าทีละหน้าทีละไฟล์ก็จะค่อนข้างเสียเวลามาก ก็จะมีโปรแกรมของ Google อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Google Document นะครับ หรือที่เรียกว่า Google เอกสาร เป็นตัวที่สามารถที่จะ ถอด ตัวหนังสือออกมาเป็นข้อความได้เหมือนกัน โดยที่เราจะโยนเป็นรูปภาพเดียวๆ หรือเราจะเอารูปภาพทั้งหมดเนี่ยมารวมเข้าเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เดียวแล้วโยนเข้าไปก็ได้นะครับ ก็อย่างของผม ตัวที่จะใช้ในการแปลงจาก รูปภาพให้กลายเป็น พี ดี เอฟ ผมก็จะใช้ตัวโปรแกรม gScan to พี ดี เอฟ นะครับ ซึ่งใครจะใช้โปรแกรมไหนก็คือแล้วแต่ตามใจชอบได้เลย อันนี้ก็จะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ลากมาเสร็จ แล้วก็บันทึกนะครับ ก็จะได้ไฟล์ออกมานะครับ ซึ่งเราเอารูปภาพเนี่ยมาทำเป็น พี ดี เอฟ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในลักษณะถ้าเป็นหนังสือทั่วๆไปเนี่ย มันจะมีเลขหน้า หรือบางทีก็จะมีตัวชื่อผู้เขียน ชื่อหนังสือ ชื่อตอน ชื่อบทอะไรอยู่ด้วยเนี่ย ถ้าหากว่าเราเอาไปถอด โอ ซี อาร์ ทั้งแบบนี้ มันก็จะติดข้อความส่วนเกินแบบนี้มาด้วย ซึ่งถ้าหากว่าสามารถที่จะตัดมันทิ้งได้ เราก็จะเสียเวลาในการลบตรงนี้น้อยหน่อยนะครับ ก็โปรแกรมที่ใช้ในการตัดของผมใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Krop นะฮะก็จะตัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นตัวส่วนของเนื้อหาด้านในนะครับ ไม่เอาพวกส่วนเกินออกมา แล้วก็กด ก็จะได้ไฟล์ที่ถูกครอปออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าไม่มีส่วนเกินแล้ว จากนั้นเราก็จะโยนเข้าไปใส่ในโฟลเดอร์ที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับทำงานนะครับถ้าหากว่าเราเปิดโปรแกรมขึ้นมา มันก็คือจะเป็นการเปิดด้วยตัวแสดงข้อความ พี ดี เอฟ นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะทำ โอ ซี อาร์ เราต้องเปิดด้วย Google เอกสาร ก็คือถ้ากรณีแบบนี้เราก็กดตรงนี้ได้เลย หรือเราจะคลิกตรงนี้แล้วเลือกเปิดด้วย Google เอกสารก็ได้เหมือนกัน ไฟล์ถ้าหากว่าใหญ่มากเกินไปนะครับ ก็จะแปลงได้ช้า แล้วก็คือถ้าหากว่ามีจำนวนหน้ามากเกินไปก็จะแปลงไม่สำเร็จก็จะต้องแบ่งกลุ่มให้เป็นหน้าย่อยๆออกมา ก็โดยปกติก็ลองดูสัก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน้า ถ้าหากว่าแปลงไม่สำเร็จนะครับ เราก็ลดขนาดลง ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็คือที่แปลงได้เนี่ยก็จะราวๆ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน้า ทีนี้เราก็มาดูว่าพอเราทำเป็นตัว โอ ซี อาร์ ออกมาแล้วเนี่ย นะครับ จะเห็นว่าตัวหนังสือเนี่ยสีมันก็คือ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ลักษณะของข้อความเนี่ยก็คือขนาดไม่เท่ากัน การที่เราจะมาตรวจตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ดูแล้วตาลายก็ควรจะปรับให้มันดูง่ายๆสำหรับในการจะตรวจนะครับ อย่างของผมก็มักจะตั้งขนาดให้เป็น เอ ห้า แล้วก็ปรับให้เป็นสี เดียวกันทั้งหมด ปรับขนาดข้อความ จากนั้นก็จะมาจัดระยะขอบให้มันอยู่ให้พอดีหน้า เพราะว่าตอนนี้มันตกหน้าอยู่นะครับ ก็มาที่จัดข้อความและการเยื้อง เยื้องพิเศษไม่มี ครับ เท่านี้เราก็จะได้หน้าเอกสารที่สำหรับที่จะใช้ตรวจทานข้อความ เราก็แก้ไขตรวจทานไปเรื่อยๆเท่าที่เราพอใจนะครับ ยิ่งต้องการงานคุณภาพมาก ก็ยิ่งต้องใช้เวลาในการตรวจทานข้อมูลค่อนข้างเยอะ แล้วพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เราก็จะเอาไป จัดในรูปแบบให้เป็นไฟล์ อี พับ ต่อนะครับ